สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะวันนี้อาจารย์แอดค่ะขอที่จะมาไลฟ์นะคะเพื่อเป็นประโยชน์กับหลายๆคนค่ะที่กำลังคิดว่าอาชีพที่โดนสั่งปิดนะคะของเราเป็นกลุ่มแรกเลยค่ะก็คือเรื่องนวดเรื่องสปานะคะยิ่งเฉพาะเรื่องนวดหน้าด้วยแล้วนะคะก็ต้องโดนสั่งปิดแต่วันนี้ค่ะมีนักเรียนมาถึง3ที่นะคะไม่ว่าจะสมุทรปราการนนทบุรีหรือว่าโคราชนะคะที่มาเรียนกับอาจารย์แอดทุกคนค่ะมาจากสายคลินิกหมดเลยแต่มีความลับหนึ่งค่ะที่วันนี้หลายๆคนนะคะมาเปิดเผยความจริงว่าทำไมเขาเลือกที่จะมาเรียนเกี่ยวกับนวดหน้านะคะและเหตุปัจจัยก็คือว่ารู้ทั้งรู้นะว่าเวลาที่โควิดมาใช่ไหมคะเราโดนสั่งปิดแต่เขาเลือกเหตุปัจจัยนี้เพราะว่าอะไรเรื่องแรกเลยนะคะในการทำอาชีพเกี่ยวกับความงามค่ะนักเรียนทุกคนของอาจารย์แอดนะคะที่มาเรียนนะทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์เกี่ยวกับคลินิก นะคะ สงสัยถ้าใครมาแล้วนะคะถ้าสมมุติว่าวันนี้เสียงไม่ดังยังไงนักเรียนสามารถแจ้งได้นะคะเดี๋ยวครูตั๊กเป็นผู้ช่วยให้กับอาจารย์แอดดูเรื่องเสียงด้วยนะคะขอบคุณค่ะวันนี้อาจารย์แอดอยากจะมาแชร์ค่ะว่า หนึ่งเลยค่ะที่นักเรียนเนี่ยมาเรียนนวดหน้านะคะคือเขาเปิดนะคะเกี่ยวกับการขายสกินแคร์แต่ว่าเป็นในเชิงของสกินแคร์ความงามค่ะเพราะเขามีประสบการณ์เกี่ยวกับทำคลินิกเป็นผู้ช่วยหมอเป็นผู้ช่วยแพทย์นะคะขนาดว่าสอนหมอทำ IPL สอนหมอที่กดสิวด้วยนะแต่ว่าวันนี้ค่ะนักเรียนเนี่ยที่มาเรียนนะคะทั้ง3ท่านเนาะอาจารย์ต้องพูดอย่างนี้กับทุกท่านก่อนนะคะว่านักเรียนที่มาเรียนน่ารักมากแล้วก็เป็นนักเรียนนะคะที่มีความตั้งใจว่า อย่างน้อยอะค่ะทำไมเขายังเลือกที่เป็นอาชีพนี้อยู่เพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นนะคะคือลูกค้าวันละประมาณ10คนถึงเกือบ20คนต่อวันนะนักเรียนคงคิดว่าโหอย่างนี้เขาต้องยิงโฆษณาเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะเปล่าเลยค่ะเขายิงโฆษณาแค่วันละ100บาทเท่านั้นแล้วก็มีคนมาบอกต่อนะคะรวมถึงวันนี้เนี่ยทำไมหลายๆคนเนี่ยเลือกมาที่จากต่างจังหวัดนะ แล้วก็มาเรียนนวดหน้าอาจารย์แอดก็รู้สึกมีความยินดีแล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้ให้ข้อมูลนะคะว่าถ้าวันนี้ค่ะคุณจะเปิดที่ทำเกี่ยวกับการนวดหน้าแต่เขามีประสบการณ์เกี่ยวกับการกดสิวอยู่แล้วใช่ไหมคะเขามีประสบการณ์เกี่ยวกับทำคลินิกเรื่องสายคลินิกเรื่องทำสกินแคร์เรื่องแบบผู้ช่วยนะคะเขาเลยอินมากเลยค่ะก็คือว่าอย่างน้อยอะค่ะถ้าวันนี้กดสิวนะคะหรือใช้เครื่องต้องเป็นทางการแพทย์เท่านั้นแต่วันนี้ถ้าเลือกเรียนเกี่ยวกับการนวดหน้าอย่างน้อยค่ะเขามีประสบการณ์เกี่ยวกับการกดสิวมาแล้วนะคะเขามีประสบการณ์เกี่ยวกับการ ให้บริการลูกค้ามาอยู่แล้วอาชีพนี้ก็เลยมันเป็นตรงกับสายบางคนค่ะขายผลิตภัณฑ์นะคะขายผลิตภัณฑ์แต่เผอิญว่าไปถามเจ้าหน้าที่ไงนักเรียน ไปถามเจ้าหน้าที่ว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาเปิดเป็นกดสิวได้ไหมร้านเขาเปิดเป็นกดสิวได้ไหมเจ้าหน้าที่บอกไม่ได้นะคะเพราะว่าอะไรคะกระทรวงสาธารณสุขนะคะเขาบอกมาว่าถ้าคุณเปิดเกี่ยวกับกดสิวหรือใช้เครื่องมือเกี่ยวกับทางการแพทย์อะค่ะไม่ได้เลยนะคะเขาไม่อนุญาตเพราะว่าเฉพาะแพทย์ใช้เท่านั้นก็เลยต้องเก็บของพวกนี้นะคะแต่ว่าเกี่ยวกับการนวดหน้าอย่างเงี้ยอย่างน้อยเขาก็ต้องเรียนกับโรงเรียนที่สามารถขึ้นทะเบียนแล้วกระทรวงสาธารณสุขรับรองนะคะโรงเรียนเราก็คือโรงเรียนพัฒนาสุขภาพและความงามก็เป็นโรงเรียนที่กระทรวงสาธารณสุขรับรองนะคะว่าคุณเรียนนวดหน้าในหลักสูตรนี้นะคะสามารถขึ้นทะเบียนเป็นผู้ให้บริการได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายสามารถเปิดร้านได้นะคะแต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นคืออะไรนะคะในสภาวะโควิดแบบนี้นะคะอาจารย์ก็ถามว่าแล้วมีลูกค้าในการกดสิวไหมนะคะทุกคนบอกว่ามีเยอะกว่านะคะมีเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคิดว่าการกดสิวเนี่ย เป็นการเคลียร์ของสิ่งสกปรกออกนะคะจากการที่แบบว่าเหมือนเขาเป็นสิวแมสหรือว่าอะไรแต่ก็มีลูกค้าบางกลุ่มนะคะหรือบางคนที่วันนี้อะค่ะเขาบอกว่า อยากที่จะแบบผ่อนคลายบ้างนะคะก็เลยเลือกที่จะตามใจลูกค้าเนาะก็เป็นอีกหนึ่งบริการที่สามารถทำควบคู่ไปกับสายคลินิกหรือความงามแต่อย่างที่บอกค่ะว่าเขาเองเปิดไม่ได้ถ้าเปิดแล้วแบบเปิดตัวแบบรุนแรงเลยว่ารับกดสิวนะแบบนี้ค่ะเวลาภาครัฐมาตรวจก็เตือนแล้วก็มีสิทธิ์โดนปิดได้เขาก็เลยทำเป็นเหมือนขายกลุ่มขายแบบเหมือนสกินแคร์ค่ะนะคะทำเป็น shop ขายแต่ว่ามีบริการหลังร้านแบบนี้นะคะแล้วก็ประเด็นก็คือว่าต่อให้โควิดปิดนะคะเราต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งเนาะว่าทุกๆคนนะคะต่างต้องอยู่ใน ความปลอดภัยแล้วก็ต้องทำให้เราอ่ะ เขาเรียกว่าป้องกันตัวเราเองแล้วก็ป้องกันผู้บริโภคนะคะแต่ส่วนใหญ่ที่เขาได้มาก็คือจะเป็นได้รับลูกค้าจากกลุ่มลูกค้าประจำที่บางทีก็บอกว่า แอบมาซื้อ <laughs> เอาไว้ง่ายมาที่ร้านแอบมาซื้อนะคะผลิตภัณฑ์นะคะอะไรเอ่ย อ๋อได้ยินเสียงไม่ชัดใช่ไหมคะครู อ๋อได้ยินเสียงไม่ชัดใช่ไหมคะ ลองฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะครู นะคะ ก็ลองเข้าไปข้างในก็ได้ค่ะครูค่ะนะคะก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าอาจารย์แอดก็อยากที่จะมาแชร์แบ่งปันว่าสายคลินิกควรถ้าคุณกดสิวเป็นอยู่แล้วถ้าคุณเคยให้บริการลูกค้ามาอยู่แล้วคุณจะทำยังไงเพื่อให้ ตัวคุณเองอะค่ะไม่โดนภาครัฐปิดร้านหรือปิดการให้บริการเขาก็เลยเรียกเรียนที่จะมาเรียนนวดหน้าหรือความงาม150ชั่วโมงโดยขึ้นทะเบียนสบส.กระทรวงสาธารณสุขได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะเพราะไม่อย่างนั้นน่ะมันจะเจอเรื่องเครื่องมือแพทย์ที่บุคคลที่ไม่ใช่แพทย์ทำไม่ได้แบบนี้เป็นต้นนะคะและสิ่งสำคัญก็คือมีนักเรียนอยู่คนนึงนะคะที่ไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะเขาก็อยู่ตรงปทุมธานีแล้วคราวนี้เขาก็มาตรวจตลอดเลยแล้วเขาก็บอกว่าถ้าฝืนเปิดแบบนี้ก็มีสิทธิ์โดนปิดก็เลยเกิดความเครียดก็เลยถามอาจารย์แอดว่าอย่างนี้ต้องทำยังไงนะคะอาจารย์ก็ ด้วยความที่ว่านักเรียนซื้อเครื่องซื้อเข็มซื้ออุปกรณ์ไปหมดแล้วนะคะโดยที่แบบนักเรียนถนัดที่จะ ทำเป็นเกี่ยวกับกดสิวเพราะเขามาใส่คลินิกกันนะคะอาจารย์ก็บอกว่าถ้าเราทำเปิดเป็นนวดหน้าแล้วเปิดเป็น ขาย product สินค้าอย่างนี้ก็ยังพอได้แล้วเอาสิ่งที่เรามีความรู้เดิมอย่างนั้นก็มาทำให้กับลูกค้าที่เขา request จริงๆอย่างนั้นจะดีกว่าแต่ว่าให้ร้านเราอะเหมือนขึ้นทะเบียนได้ถูกต้องตามกฎหมายดีกว่าเพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาในอนาคตนะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้แบบเอาง่ายๆเลยกลุ่มลูกค้ารอเยอะเนาะนักเรียนยิ่งเป็นแบบ ใส่แมสกันด้วยนะคะอาจารย์ก็เลยอยากที่จะฝากความรู้ไว้กับหลายๆคนว่าถ้าวันนี้ค่ะคุณคิดอยากที่จะเปิดร้านหรือจะทำเป็นอาชีพเสริมจะทำเป็น Delivery ก็แล้วแต่นะเพราะว่าอย่างลูกศิษย์ของอาจารย์เนี้ยค่ะ จากโคราชอย่างเงี้ย เขาก็มาแล้วก็อย่างวันนี้สมุทรปราการก็ทำเป็น Delivery ค่ะเพราะว่าเขาถือว่าอย่างน้อยเขามีลูกค้าฐานเดิมของเขาอยู่แล้วเพียงแต่เพิ่มเติมเมนูอย่างเพิ่มเติมเมนูอะไรวันนี้เขากดสิววันนี้เขามาเรียนเกี่ยวกับนวดหน้ารีดสิวนวดหน้าผลักสิวอุดตันออกมาลูกค้าบางคนไม่ได้ชอบกดแบบเจ็บทีเดียวเขาก็เลยได้เอาเทคนิคเมนูนี้ตรงนี้ไปนะคะโดยที่สามารถไปทำให้กับลูกค้าได้ Delivery ได้อย่างน้อยก็มีรายได้และอีกอย่างหนึ่งคือเขาขายผลิตภัณฑ์ไปด้วยนะคะก็ทำให้เกิดรายได้หลายๆทางอย่างที่บอกค่ะตอนนี้เราต้องทำทั้งออฟไลน์หรือออนไลน์แต่วันนี้หลายๆคนค่ะดูผ่านทางมือถือดูผ่านทางหน้าจอถูกไหมคะถ้าวันนี้เราสามารถแก้ไขตอบโจทย์ลูกค้าได้เรารู้ว่ากลุ่มลูกค้าของเราอะค่ะมีปัญหาอยู่แล้วเรื่องสภาพผิวหน้า เราจะทำยังไงนะคะหลายคนเลือกสกินแคร์ไม่เป็นหลายคนวันนี้อย่างวันนี้อาจารย์ถามว่า ถ้าวันนี้ลูกค้า ทำบริการกับเราไปแล้วแล้วเกิดอาการแพ้หรือว่า3วันขึ้นมาสิวขึ้นมาจะทำยังไงดีคะนะคะพวกนี้เราก็ต้องตอบให้ได้แก้ไขปัญหาลูกค้าให้ได้ แต่ว่าไม่ให้เสียลูกค้านะคะนักเรียน เพราะว่าที่สุดแล้วค่ะ อย่างน้อยถ้าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในอาชีพนี้นะคะ เราจะขายสกินแคร์ที่เหมาะกับกลุ่มลูกค้าของเรา และเราสามารถแนะนำเขาได้อย่างเต็มปากว่าทำไมเราจึงแนะนำสกินแคร์กลุ่มนี้ให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าสิ่งสำคัญคืออาจารย์เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนค่ะ ถ้าวันนี้ไม่เดินเข้าคลินิกเขาก็ต้องเดินเข้าร้านนวดร้านสปา หรือว่าถ้าไม่เดินเข้าร้านนวดร้านสปา ผู้หญิงหลายๆคนก็เลือกที่จะดูแลตัวเอง แต่อยากดูแลตัวเอง พอเห็นผลลัพธ์แล้วเขาก็อยากมาสร้างเป็นอาชีพทำให้เกิดรายได้ อันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่วันนี้ทำให้หลายคนสามารถได้ทั้งเป็นอาชีพหลักเปิดร้าน หรือว่าจะเป็นอาชีพรองที่ไว้สำหรับเป็นอาชีพเสริม หรือจะมีอาชีพที่สามารถรับเงินได้หลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะขายสินค้า หรือว่าดูแลหน้าลูกค้านะคะ หรือขายกลุ่มสินค้าแบบประเภทสกินแคร์ก็สามารถทำได้นะคะ อาจารย์แอดก็อยากจะฝากพวกเราไว้ว่าถ้าสายคลินิกนะคะ แล้วอยากที่จะมาทำงานเกี่ยวกับทางด้านนี้นะ พวกเราจำเป็นที่จะต้องรอบคอบในเรื่องของกฎหมายนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเกิดอะไรเกิดขึ้น ถ้าวันนี้เกิดความเสียหายกับเราไปแล้ว และเราถูกสั่งปิด ตรงนั้นก็จะน่าเสียดายนะคะ อาจารย์แอนฝากกับพวกเราไว้ด้วยนะ ก็ขอให้พวกเราค่ะ ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะทำวิกฤตนี้ค่ะให้เป็นโอกาสทำตัวเองให้มีการเรียนรู้ใหม่ เพิ่มมากขึ้น หรือรับรายได้จากหลาย ๆ ช่องทางนะคะ อยากให้นักเรียนทุกคนค่ะ ลุกขึ้นมาสู้เนาะนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสิ่งหนึ่งค่ะ อาจารย์เชื่อว่าถ้าวันนี้ค่ะ คุณมีอาชีพที่2หรืออาชีพรอง และคุณทำการตลาดเป็นนะคะ คุณไม่ต้องไปแย่งลูกค้าจากใครเลยค่ะ คุณจะมีกลุ่มและก็มีฐานลูกค้าของคุณ และสิ่งสำคัญคือเราสามารถแก้ไขปัญหาให้กับเขาได้ เราช่วยจนหน้าเขาสวยหายเป็นปกติทำดีทำให้ผิวเขาเนียนเรียบนะคะ แน่นอนค่ะ คุณจะได้ทั้งลูกค้าประจำและลูกค้าใหม่จากการบอกต่อ อาจารย์แอดฝากไว้ให้กับลูกศิษย์สายคลินิกนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เรามีทางออกเสมอให้กับลูกศิษย์ค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้ะ
อยู่ตรงไหน
<laughs> อ่ะ
อ่ะ
โอเค